ต้อนรับเข้าสู่ไทย Yellow News ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
เอาแล้ววัฒนาชี้ชัด สสย้ายซบ อนุทิน ช่วยเพิ่มเสียงรัฐบาล ลดเสียงพรรคใหม่ ลดอำนาจต่อรอง จากที่มติพรรคพลังประชารัฐ ขับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า และสสรวม ยี่สิบเอ็ด คน ทำให้ทั้งหมดต้องหาพรรคเข้าสังกัดใหม่ ให้ทันกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้ ซึ่งเป็นที่จับตาและวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะมีการต่อรองตำแหน่งกับจำนวนสสหรือไม่นั้น ทางนี้พรรคภูมิใจไทย ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ล่าสุดสามคน จากพรรคพลังประชารัฐ ขับออกจากพรรคพร้อมกับกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า นั่นก็คือ สองพ่อลูกตระกูลช่างเหลา นายเอกราชและนายวัฒนา ที่ได้เปิดตัวสมัครเป็นสมาชิกตลอดชีพของพรรคภูมิใจไทย ในงานแต่งลูกชายคนเล็ก นายพิทักษ์ชนช่างเหลา ซึ่งเป็นสมาชิกของพรรคภูมิใจไทย อยู่ก่อนแล้ว ที่โรงแรมพูแมนขอนแก่นราชาออคิด เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ต่อมาวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้การต้อนรับนายสมศักดิ์พันธ์เกษม สสนครราชสีมา ที่มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่น โดยนายอนุทินได้สวมเสื้อแจ็คเก็ตพรรคให้กับนายสมศักดิ์ด้วย เพื่อต้อนรับเข้าสู่พรรคอย่างเป็นทางการ ขณะที่นายวัฒนาเมืองสุขแกนนำพรรคไทยสร้างไทย ได้โพสต์ข้อความลงทวิตเตอร์ ถึงการขับสสพ้นพรรคของพรรคพลังประชารัฐ แล้วมีการย้ายเข้าพรรคร่วมรัฐบาลว่า ใครว่ารัฐบาลไม่มั่นคง ต้องคิดกันใหม่ การที่สสที่ถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐมาอยู่กับพรรคภูมิใจไทย เท่ากับพี่หนูกำลังช่วย เพิ่มเสียงให้กับรัฐบาล ขณะเดียวกันก็ช่วยลดเสียงของพรรคใหม่ ทำให้อำนาจต่อรองของพรรคใหม่ ลดลง การเจรจาง่ายขึ้น แบบนี้มั้งที่มีคนพูดว่า หนูต้องช่วยกันนะ จากการตรวจสอบก็พบว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ในช่วงหนึ่ง โดยมีนายอนุทินยืนอยู่ข้างๆ โดยพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวว่า วันนี้ก็มีรองนายก และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาประชุมด้วยกันทั้งทางออนไลน์ ประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปด้วย และมีส่วนหนึ่งก็มานั่งในห้องนี้ การประชุมในวันนี้ไม่มีเรื่องอื่น ไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นพิเศษอยู่แล้ว เป็นในเรื่องของปัญหาสุขภาพ ปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า กับรองนายก และในหลายกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ที่เราเคยพูดมีข่าวออกไปแล้ว จังหวะนี้นายกได้หันหน้าไปหานายอนุทิน ที่ยืนยิ้มอยู่ พร้อมกับกล่าวว่า ผมไม่รู้ว่าไปพูดตอนไหนจำไม่ได้ หนูช่วยหน่อยนะ ผมก็บอกทุกท่าน ทั้งนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อะไรต่างๆในพรรคร่วมรัฐบาล หัวหน้าพรรคก็บอกให้ช่วยกันหน่อยนะ ในการทำงานให้ประเทศชาติ เดินหน้าไปให้ได้ พูดอย่างนี้ไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น เพราะทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้ว พรรคร่วมรัฐบาลก็คือพรรคร่วมรัฐบาล และทุกพรรคยังยืนยันในการทำงานร่วมกันต่อไป ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามสถานการณ์ทางการเมืองช่วงนี้เอง ที่ทำให้พรรคภูมิใจไทย ถูกจับตามองอย่างมาก เพราะมีสสจากพรรคอื่น ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้แล้ว สิบเอ็ด คน โดยเป็นสสของพรรคเพื่อไทย หนึ่งคน และอดีตพรรคอนาคตใหม่อีก สิบ คน ทำให้ปัจจุบันพรรคภูมิใจไทย มีสสมากเป็นอันดับที่สองในสภาผู้แทนราษฎร รวม หกสิบสอง คน หากย้อนไปที่ผลการเลือกตั้งเมื่อปี หกสอง พรรคภูมิใจไทย ได้สสมาทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน โดยมี สาม คนต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในคดีเสียบบัตรแทนกัน คือนายภูมิสิทธิ์คงมี สสพัทลุงเขตที่หนึ่ง นายฉลองเทิดวีรพงศ์ สสพัทลุงเขตที่สอง รวมทั้งนางนาทีรัชกิจประการ อดีตสสบัญชีรายชื่อ ที่หลุดจากตำแหน่ง ในคดีแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จ ขณะที่พรรคเศรษฐกิจไทย กลุ่มร้อยเอกธรรมนัส เหลือสสในกลุ่มเพียง สิบแปด คน ทั้งยังมีรายงานด้วยว่าสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จำนวน สิบหก คน
ความคืบหน้าล่าสุด อนุทินปรามสสขู่ถอนตัวพรรคร่วมเผยชัดเจน เกรงบารมีประยุทธ์ จะอยู่หรือไปให้ฟังหัวหน้าพรรคคนเดียว จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวในช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า โดยตอบคำถามกรณีที่พรรคภูมิใจไทยขู่ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล หลังจากนายสุภชัยโพสุ หรือขู่แก้ว สสจังหวัดนครพนม พรรคภูมิใจไทยประกาศจุดยืน หากรัฐบาลชุดนี้ไม่เห็นชอบกับกฎหมายปลูกกัญชาเพื่อการแพทย์ หรือไม่มีการพิจารณาร่างพรบกัญชา กัญชง ทำให้การขับเคลื่อนไม่เดินหน้า พรรคภูมิใจไทยจะขอถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลทันทีนั้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ถามกลับว่าเขาขู่ใคร เขาขู่กับผมหรือเปล่า ก็ว่ากันมานะก็แล้วกัน เพราะว่าผมน่ะไม่ใช่คนที่เข้าไปในสภาและไปยกมือกับเขาเมื่อไหร่ล่ะ รัฐบาลก็ทำเต็มที่ครบขั้นตอนไปแล้ว เป็นเรื่องของสภานู่น ไปพิจารณากันเอาเอง ถ้าบอกว่ารัฐบาลไม่สนับสนุน ก็คงไม่ผ่านไปถึงสภาละมั้ง ก็ว่ากันสิ ล่าสุดนะครับทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ออกมาปรามพรรคร่วมรัฐบาล ว่าขอให้เบาๆเรื่องการเมืองกันหน่อย โดยเฉพาะนายสุภชัยโพสุ สสจังหวัดนครพนมพรรคภูมิใจไทย ในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ที่ระบุว่าพรรคภูมิใจไทยจะไม่ร่วมรัฐบาลหากกฎหมายกัญชาไม่ผ่าน ว่านายสุภชัยพูดในพื้นที่ ตนและนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในฐานะเลขาธิการพรรค ได้โทรศัพท์ไปบอกแล้ว และตนเห็นว่านายสุภชัยพูดในฐานะสส แต่ถ้าถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เรื่องนี้เป็นเรื่องของหัวหน้าพรรค สมาชิกคนอื่นไม่ต้อง มาพูด ฟังหัวหน้าพรรคคนเดียวว่าจะมีท่าทีอย่างไรในการร่วมรัฐบาล เมื่อถามว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นบ่อยในช่วงนี้ทำให้นายกรัฐมนตรีระแวงหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าคนที่เป็นสสแล้วเก๋าเกมแล้วอยู่ในพื้นที่ของตัวเองบางทีองค์ลง อย่างเวลาปราศัยก็เหมือนตนที่ไปปราศัยแล้วเจออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม มันก็ต้องมีอะไรที่ตอบสนองกัน เปรียบเสมือนเวลาขึ้นชกมวยก็ต้องมีปี่ ปี่พาทย์ อย่าไปคิดมาก ท่าทีการร่วมรัฐบาลมันไม่มีการขู่กัน ไปขู่กันทำไม ใครจะไป กล้าขู่ หรือต่อรองกับนายก ไม่มีพูดกันด้วยเหตุผล เวลาทำงานนายกก็ไม่เคยขู่พรรคร่วมรัฐบาล มีเพียงตำหนิบ้างในฐานะผู้ใหญ่กว่า อนุทินอย่าไปพูดอะไรตรงนี้ต้องนึกถึงคนฟังด้วย ก็เป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งนายกหมายถึงเวลาที่ตนให้สัมภาษณ์แล้วมีอารมณ์ นายกก็เตือนมาแค่นี้ ไม่มีการขู่ใดๆ มีแต่เขียนข่าวกันไปทั้งนั้น ตนนั้นเดินผ่านนายกยังต้องก้มแล้วก้มอีก ไม่ต้องกังวล เรามีมารยาทมีวัฒนธรรมพูดกันดีๆดีกว่า เมื่อถามย้ำว่า ถ้าเกิดเป็นการพูดเอาสนุกจะผิดใจกันหรือไม่กับคนที่ได้ฟัง นายอนุทินกล่าวว่าถ้าพูดแล้วไม่มีความหมายอะไร หรือพูดเอาสนุก ต้องถือว่าสนุก เรื่องไม่ได้เป็นทางการอย่าไปซีเรียส